ไฟหน้าฮาโลเจนคือตัวอย่างความก้าวหน้าที่สาดส่อง หลอดฮาโลเจนให้แสงขาวเย็นตาเลียนแบบกลางวันส่องสว่างถนนข้างหน้า เพราะมันคือพลังงานประสิทธิภาพไส้หลอดจึงไม่ขาดบ่อยนัก นั่นเป็นข้อดีเมื่อคุณพยายามมองดูท้องถนน การทำไฟหน้ารถฮาโลเจน ปากกลนำลวดตะกั่ว3แท่งใส่ลงในเครื่องจักร ตัวหนีบเลื่อนเข้ามาและงอแท่งลวดตรงส่วนล่าง ขณะเดียวกันระบบสายพานป้อนแท่งแก้วเหล็กให้กับหัวเผา แก้วที่อ่อนตัวถูกบีบเข้ากับทั้งสองข้างของแท่งตะกั่วห่อหุ้มมัน ต่อมาหัวบัดกรีล้อมขดลวดทังสเตนกับแท่งตะกั่ว ขดลวดเป็นเส้นใยละเอียด มันคือส่วนของหลอดที่เปล่งแสง ทางอีกหน่วยผลิตหนึ่ง แขนกลนำแก้วหลอดหนึ่งมาใส่ลงในหัวเครื่องกล หัวเผาพ่นเปลวไฟเข้าใส่ตรงกลาง เพื่อให้แก้วอ่อนตัว จากนั้นหัวกลดึงแก้วที่ปลายทั้งสองด้าน ขณะหัวเผายังให้ความร้อนที่ตรงกลางอยู่ ทำให้หลอดคอดเข้าเป็นคอ ตอนนี้แขนกลวางส่วนประกอบของขดลวดและแท่งตะกั่วไว้ใต้หลอดแก้วทรงใหม่ ตัวหนีบลดหลอดแก้วต่ำลง เหนือมันเพื่อให้มันอยู่ใต้คอหลอด หัวเผาเลื่อนเข้ามาและวนรอบบริเวณก้นแก้วให้อ่อนตัว บีบผนึกแก้วรอบแท่งตะกั่วซึ่งโผล่ขึ้นมาจากก้น มาถึงการทดสอบ ขั้วไฟฟ้าจุดประกายแท่งตะกั่ว เมื่อแคปซูลให้แสงสว่าง หมายถึงมีอากาศล้อมรอบอยู่ข้างใน ซึ่งจะรบกวนการทำงานของหลอดได้ เครื่องดูดด้านบนสุดของหลอดดูดอากาศและสารปนเปื้อนทั้งหมดออกไป จากนั้นหัวฉีดพ่นไนโตรเจนเหลวลงบนหลอด ทำให้แข็งตัวทั้งในและนอก เกิดความดันที่ต่างกันขึ้น ความดันที่เปลี่ยนแปลงนี้ดึงก๊าซฮาโลเจนเข้าสู่หลอด จากส่วนที่อยู่ด้านบน ไม่เหลือเวลาให้ก๊าซเล็ดลอดออกไป หัวเผาให้ความร้อนผนึกตรงคอหลอด หลอดเย็นลงขณะเคลื่อนไปตามสายพานลำเลียง ตัวหนีบนำหลอดเข้าสู่อีกเครื่องจักรหนึ่ง ตัวผลักเลื่อนขึ้นมาและประกบตัวกั้นเหล็กกล้าเข้ากับก้นของแต่ละหลอด ขณะเดียวกันอีกเครื่องจักรหนึ่งก็สร้างฐานหลอด มันดันหน้าสัมผัสไฟฟ้าให้เข้าสู่พลาสติกที่รองรับ นี่คือภาพจากส่วนก้น สุดท้ายขั้วเสียบเหล่านี้จะเชื่อมไฟหน้าเข้ากับรถยนต์ ต่อมาปากกลบิดฐาน เพื่อนำไปวางลงบนถาด ถาดจะนำฐานพลาสติกเหล่านั้นมาส่งให้กับแขนกล ซึ่งติดตั้งตัวกั้นโลหะให้แต่ละชิ้น ฐานเลื่อนไปข้างหน้า ส่วนเครื่องจักรก็ใส่หลอดแก้วเข้าไปข้างใน แต่ยังไม่แน่น เครื่องจักรตั้งแต่ละหลอดเข้ากับฐาน ปากกลเอียงและเลื่อนให้เข้าที่ จากนั้นเลเซอร์เชื่อมมันเข้าด้วยกัน การตั้งให้ตรงนี้สำคัญมาก ต้องจัดวางตำแหน่งขดลวดสำหรับกลไกลำแสงต่ำและสูงให้เที่ยงตรง เพื่อให้ไฟหน้าฉายแสงได้ถูกต้อง ต่อไปชุดก้ามจับก็จับหลอดขึ้น จุ่มพวกมันลงในสารเคลือบทึบแสง เรียกว่า Black Top เพราะเคลือบเพียงส่วนบนสุดของหลอด นี่จะกำกับแสงให้ออกทางด้านข้างของหลอด ตอนนี้ถึงเวลานำหลอดไฟหน้าไปทดสอบกันแล้ว ก้ามปูดึงมันลงขณะตัวทดสอบข้างล่างให้พลังงาน ให้แน่ใจว่าใช้งานได้ เครื่องสูบวางประเก็นไว้รอบส่วนฐาน นี่จะผนึกแคปซูลไฟหน้าเข้ากับรถยนต์ ตอนนี้พวกมันก็พร้อมส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นถนนแบบใด